สำนักงานที่ดินจังหวัดสุรินทร์ สาขาจอมพระ ตั้งอยู่ในศูนย์ราชการอำเภอจอมพระ ถนนเทศบาล 18 อำเภอจอมพระ จังหวัดสุรินทร์ เป็นหน่วยงานภาครัฐ สังกัดกรมที่ดินกระทรวงมหาดไทย มีภารกิจหลักในการให้บริการ ด้านการจดทะเบียนสิทธิและนิติกรรม การออกหนังสือแสดงสิทธิในที่ดิน การรังวัดและทำแผนที่ การให้บริการสารสนเทศที่ดิน มีพื้นที่รับผิดชอบจำนวน 429 ตารางกิโลเมตร มีเอกสารสิทธิ์จำนวน 40,500 แปลง มีผู้ติดต่อขอรับบริการเฉลี่ยประมาณ 7,800 รายต่อปี สามารถจัดเก็บรายได้เข้ารัฐมากกว่า 19 ล้านบาทต่อปี บริหารงานโดยนางสาวสุภาวดี อุดมทวี
เปิดบริการ 8:30 น.ถึง 16:30 น.หรือจนกว่ารายสุดท้ายจะแล้วเสร็จ มีระบบการขนส่งสาธารณะ เนื่องจากตั้งอยู่ใกล้ทางหลวงสายสุรินทร์ร้อยเอ็ด มีป้ายบอกทาง มีรถให้บริการเข้าถึงสำนักงาน และสามารถค้นหาเส้นทางผ่าน Google Map มีผังสำนักงาน ป้ายบอกทิศทางให้บริการที่จอดรถ มีการออกแบบสถานที่เพื่อบุคคลพิเศษ มีที่จอดรถสำหรับผู้พิการ มีบริการรถเข็นวีลแชร์ ทางลาดพร้อมราวจับกันตก มีหมายเลขโทรศัพท์และปุ่มกดขอความช่วยเหลือสำหรับผู้พิการ และมีเจ้าหน้าที่คอยให้ความช่วยเหลือ ภายในสำนักงานมีจุดบริการ One Stop Service แก่บุคคลพิเศษ มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบถ้วน จัดทำ QR Code ตัวอย่างหนังสือมอบอำนาจ มีบริการค้นหาข้อมูลข่าวสารด้วยระบบคอมพิวเตอร์ มีมุมจัดเตรียมเอกสาร ให้บริการฟรี Wi-Fi มีป้ายเตือนพื้นที่อันตราย รวมถึงพื้นที่ให้แสงสว่างที่เพียงพอ มีการคัดแยก การจัดเก็บ และการบริหารจัดการขยะให้เกิดประโยชน์สูงสุด ได้ติดฟิล์มกรองแสงประตูและหน้าต่าง กำหนดเวลาเปิดปิดเครื่องปรับอากาศ มีป้ายแนะนำเปิดปิดน้ำและไฟ หลังเลิกใช้ทุกจุด และติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์เพื่อประหยัดไฟฟ้าโดยรอบสำนักงาน มีห้องน้ำสำหรับบุคคลพิเศษ พร้อมกริ่งเรียกกรณีต้องการความช่วยเหลือ และห้องน้ำชายหญิง โดยในปี พ.ศ. 2566 เรายังได้รับการรับรองส้วมสะอาดได้มาตรฐานจากกรมอนามัย กระทรวงสาธารณสุข
ด้านงานทะเบียน มีจุดคัดกรอง มีป้ายแสดงขั้นตอนการให้บริการที่ง่าย ให้บริการโดยใช้บัตรประชาชนเพียงใบเดียว มีระบบคิวอัตโนมัติ สามารถดูคิวการให้บริการผ่าน QR Code มีบริการนัดล่วงหน้าและกำหนดช่องบริการ จองคิวผ่าน EQLand และช่องบริการงานด่วน ลดระยะเวลารอคอย มีระบบฐานข้อมูลที่ดิน ภาพลักษณ์และรูปแปลงที่ถูกต้องครบถ้วน ที่ได้รับการพัฒนาด้านสารสนเทศกรมที่ดิน ให้เป็นสำนักงานที่ดินอิเล็กทรอนิกส์ มีระบบสำรองไฟขนาดใหญ่ มีมาตรการควบคุมการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 มีการสำรวจความต้องการและปัญหา และมีจุดประเมินผลความพึงพอใจที่ง่ายและสะดวก โดยการทอดแบบสอบถาม และมี QR Code ประเมินความพึงพอใจทุกช่องบริการ และนำผลสำรวจมาวิเคราะห์ ออกแบบ ติดตาม และทบทวนจนเกิดผลลัพธ์ที่ดี มีการกำหนดพื้นที่เขตปลอดบุหรี่ และจัดพื้นที่สูบบุหรี่ไว้อย่างเหมาะสม มีจุดนัดพบ จุดเช็คอินสำหรับถ่ายภาพที่ระลึก มีจุดพักคอยทั้งภายนอกและภายในสำนักงาน จัดภูมิทัศน์พื้นที่สีเขียว มีน้ำดื่มกาแฟไว้บริการ เพิ่มบริการด้วยการเชื่อมโยงฐานข้อมูลกับกรมการปกครอง การชำระค่าธรรมเนียมและภาษีอากรด้วยบัตรเดบิต บัตรเครดิต หรือสแกน QR Code ด้วยเครื่อง EDC ผ่านโมบายแบงกิ้งของทุกธนาคาร มีข้าราชการและลูกจ้างเพียงพอต่อการให้บริการและเจ้าหน้าที่มีทักษะมีจิตบริการ และมีการนำผลสำรวจความพึงพอใจมารวบรวมและสรุปผล เพื่อมอบเกียรติบัตรเป็นขวัญกำลังใจแก่เจ้าหน้าที่ มีการปลูกผักสวนครัว การให้บริการถูกต้องและรวดเร็ว เนื่องจากมีการจัดเก็บเอกสารสิทธิ์อย่างเป็นระบบ โดยได้รับโล่เกียรติคุณ ห้องสารบบสำนักงานที่ดินดีเด่น ปีงบประมาณ พ.ศ. 2564 จากกรมที่ดิน
ด้านการรังวัด มีการรังวัดด้วยระบบดาวเทียม RTK ที่ได้ผลการรังวัดที่ชัดเจน มีความแม่นยำสูง มีการนำระบบ Smart Land เป็นช่องทางการให้บริการออนไลน์มากถึง 18 รายการ ระบบแจ้งเตือนทาง LINE แอดที่ดินจอมพระ Facebook มีการจัดทำ QR Code แสดงที่ตั้งของที่ดินที่จะทำการรังวัด และ QR Code สำรวจความพึงพอใจ มีช่องทางการรับฟังและตอบสนองต่อข้อร้องเรียนของผู้รับบริการ มากถึง 11 ช่องทาง และติดตามแก้ไขปัญหาจนได้ข้อยุติ และนำปัญหาอุปสรรคของการให้บริการมาปรับปรุงและพัฒนางานอย่างต่อเนื่อง มีคณะทำงานไกล่เกลี่ยประนีประนอมข้อพิพาท มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างเจ้าหน้าที่เป็นประจำทุกเดือน เพื่อการปฏิบัติงานที่ถูกต้องและทันต่อเหตุการณ์ มีการติดตั้งถังเคมีดับเพลิง มีการซักซ้อมการใช้งาน และจะทำแผนรองรับกรณีเกิดภาวะฉุกเฉิน สำนักงานที่ดินจังหวัดสุรินทร์สาขาจอมพระ มุ่งมั่นพัฒนาคุณภาพการให้บริการอย่างมีธรรมาภิบาล เพื่อก้าวสู่กรมที่ดินยุคใหม่ กรมที่ดิน 4.0 ที่อำนวยความสะดวกครบวงจร เพื่อความเชื่อมั่น และเติมเต็มความสุขให้แก่ประชาชน